กราบบูชา บูชาย่อก่อนลูกลำก่อนบวงสรวงเจ้าเท วา แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนต์เปลี่ยนไกล แห่งสัมมาเทพทำให้ทั้งปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สี รีเนาด้วยหน้าองค์ สวย ทรงสลวยสวยดังเดือนเพ็ญไหลต่างเป็นเป็นมนต์นา ใน แสงสว่างสันป่าสุราลัยที่พบแห่งใดนำถวยไทยมาบูชา ลำบวงสรวงพวง ลำพนยกยอตนวอนโทเท วา เสด็จไทยสลับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาเด่นสวง หาทางพวงเทิดไทยบูชา สี ยนต์สำเร็จพ้นกลา พรอันใด ที่ได้บูชา พระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด พวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาบวงสรวง
อ้าวเปลี่ยนจังหวะอีกแล้วครับ อ้าวเริ่มเปิดจังหวะครับดู
แสนสุขใจได้มาร่วมบุญเก็บไว้เป็นทุนบุญหนุนทุนใจ แม้งานจะอยู่ไกลไกลไม่หวั่นไหวพวกเราช่วยให้เหงาผ่อนคลายร่วมกันวาดลวดลาย
ได้รวมบุญงานแบบไหมไทยดำรงสืบไว้พิมพ์ใจพวกเรา ดงลงห้วยขึ้นเขาตื่นแต่เช้า มารวมสุขสันต์เฮฮาด้วยใจแสนสุข มาร่วมแรงร่วมใจ
เป็นบุญเก่า ที่เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทั้งรงความดีความดีไม่มีขาย อย่าไปบังคับ
ขอขอบคุณท่านที่มาแทนถ้อยวาจามันเข้าทุกข์ให้ ขอสุขเพิ่มทวี ให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทั้งเราความดีความดีไม่มีหาย
อ้าวเปลี่ยนจังหวะครับ นี่แหละครับรำวงชาวบ้านนี่แหละครับ ถูกต้องเลย
จากเหล็กงามหน้ามองเนื้อทองสวยแท้แม่คุณ สาววังสายคุณชายก็ต่างใจนะ สาวโพทะเลปากว่าคนเสน่ารักหน้าทางสาวบึงนารางโทประทับช้างน้องงามบาดใจสาวบึงนารางโทประทับช้างน้องงามบาดใจ บางนา วัชิระบารมีวันนี้มีแฟนเคียงไกลดวงเจริญหวานใจมัวยืนคอยใครมารำวงกันดวงเจริญหวานใจมัวยืนคอยใครมารำวงกัน
เพลงนี้นักร้องพิจิตรร้องนะครับ รวมกันหลายๆคนมาร้องในเพลงนี้นะครับรำวงชาละวันนะครับ ฟังรำวงชาละวันนักร้องพิจิตรร้องหน่อยครับ รำวงชาละวัน แม่รำวงพิจิตรนักร้องพิจิตรร้องแล้วก็ สนุกนะครับนะ รำวงชาละวัน นี่ครับนี่ฮะ
ท่านตบมือให้ด้วยค่ะ
จบไปอีกแล้วครับนี่ฮะ
ขออนุญาตนะคะอย่าเพิ่งขยับ
ฮะ
อยู่นิ่งๆแงะมองซ้าย
อือฮึ อืม
แล้วก็ขวาแถวตรงกันไหม เออ ดูแถวด้วยนะลำพาเพื่อนไปด้วย
ตรงเป๊ะเลย
ดูเพื่อนด้วยนะคะ เราลำสวยอยู่แล้ว ขอนิดเดียวคือปรับแถวให้เท่ากันนะคะ
นี่คณะเหลืองนะครับอืมคณะเหลืองก็คือสีเหลืองนี่ก็คือชุมชนวัดเทวประสาทนะครับนะฮะ เพลงไหนขึ้นเนาะ บางเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์เขาทักท้วงอะสิครับ อ่าก็ไม่เป็นไรนะ ครับบรรยากาศหน้าที่ว่าการอำเภอตะพานหินนะครับขณะนี้มีการซ้อมรำอยู่นะครับ หกโมงสี่สิบหกนาทีขณะนี้นะครับยังซ้อมอยู่นะครับซ้อมแล้วก็เดี๋ยวมีการซ้อมอีกรอบวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก่อนที่จะวันเปิดจริงนะฮะเป็นการซ้อมรำบวงสรวงเปิดนะครับเปิดบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางนี่ฮะนี่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับนะ ยังไม่ได้เปิดทำการนะครับ นะฮะนี่ฮะ นี่คือที่ว่าการอำเภอตะพานหินนะครับจังหวัดพิจิตรนะฮะอ่าต่อไปนู่นจะเป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับนะฮะนะขยับมานี่โอ้โหนี่ฮะลานรำวงสามสอรำวงเพื่อสุขภาพนะครับอ่าต่อไปนี้นะครับนี่ฮะ กองกำกับการตำรวจภูธรนะครับนะฮะอำเภอตะพานหินพิจิตรครับ ครับอยู่กับการซ้อมรำวงนะครับรำวงเพื่อสุขภาพนี่แหละครับแต่มาทุกชุมชนในเขตอำเภอตะพานหินพิจิตรนี่นะครับนะฮะนี่ฮะนี่กำลังซ้อมรำอยู่นะครับ อ่านี่ก็คือเขาจะมีแม่แบบด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ จะรำตามแบบนะครับ อันนี้คือแบบนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็คือรำตามแบบนะครับ อ่าคนที่จะมาสอนรำนี่ก็ ก็รำเก่งๆทั้งนั้นแหละครับนะ
ลาบูชา บูชายอพรลูกลำก่อนบวงสรวงเจ้าแห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนต์เปลี่ยนไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาอ่อน วย สมสลวยสวยดังเดือนเพ็ญใครต้องเป็นมนต์นาค แดนสวรรค์สันตาสุลาลัยที่พบแดนใด ลำบวงสรวงพวงข้าลำฟ้อนยกยอ ของ เท วา สาไทย ที่ใจมงคล อยู่ ยนต์ต้นแลต้นตรา ก่อนอันใด ไม่ได้บูช จะเกิดมาจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด พวงข้าบูชาถวายวันทาลำบูชาขึ้นด้วยสวง
ได้รวมบุญกันแบบไทยไทยดำรงสืบไว้ใจพวกเรา ดงลงห้วยขึ้นเขาตื่นแต่เช้า มารวมสุขสันต์เฮฮาด้วยใจแสนศรัทธา
โอ้โหขบวนซ้อมนะครับนี่ฮะนี่จะเปิด ที่ว่าการอำเภอ ตะพานหินนะครับนะฮะ ซ้อมรำบวงสรวงนะครับอันนี้ซ้อม เดี๋ยวจะมีซ้อมอีกน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก่อนที่จะเปิดจริงนะครับ อ่าต่ออีกเพลงนะครับนะเพลงนี้คุ้นๆนะ ลำวงชาวบ้าน
จากเหล็กก็งามหน้ามองเนื้อทองสวยแท้แม่คุณ
สาววังสายพูนชายก็ต่างลุ้นใจนะ
วัดที่ราบารมีมันมีแฟนเคียงไกลยงเจริญหวานใจไม่ลืมคอยใครมารำวงกันยงเจริญหวานใจไม่ลืมคอยใคร
อ่าเสียงโก๊ะก้ำกึ่งนะครับเพลงนี้ คนร้องหลายคนนะฮะ นี่คือโก๊ะก้ำกึ่งร้อง
สาวเซ็งก็งามหน้ามองเนื้อทองสวยแท้แม่คุณสาววังตายปูนชายก็ต่างลุ้นใจนา สาวโพ ทะเลช้างงามคนเจ๊น่ารักน่าชัง สาวบึงนารางโคประทับช้างน้องงามบาดใจ สาวบึงนารางโคประทับช้างน้องงามบาดใจ บางหน้าตาตาเป็นต่อขับคล้องตลอดลาบดิน
ลาลงเข้าวินสาว ผ่านหินโดนใจ
วชิระบารมี วันนี้มีแฟนเคียงใกล้
จงเจริญหวานใจมัวยืนคอยใครมารำวงกันจงเจริญหวานใจมัวยืนคอยใครมารำวงกัน มา มา มาสิรำวงชาวบ้านรำวงเมืองชาว รำกันสุขสันต์เปรมปรีรำวงวิจิตรเริงรา รำกับพี่เถิดมาเทวาคู่ใครไม่มีมารำกับพี่เถิดมาเทวา
อันนั้นจบอีก อีกรอบแล้วครับนะ อืมซ้อมมาถึง เริ่มค่ำมืดแล้วนะครับก็ถึงเวลาต้องน่าจะจะต้องหยุดกันวันก่อนวันนี้นะฮะเดี๋ยววันหน้ามาซ้อมใหม่นะฮะก่อนจะเปิดจริงต้องซ้อมอีกรอบนะครับ โอ้โหมาทุก
วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเหมือนเดิมนะคะ
ตำบลเลยนะครับมาสามัคคีกัน
เรามาซ้อมใหญ่ นัด
ดีจริงๆนะครับอำเภอตะพานหิน
นัดหมายที่นี่เหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะซ้อมสถานที่จริงนะคะ ยืนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลง เวลาที่ไปยืนปุ๊บจำนวนคนแถวละกี่คนเดี๋ยวยุ้ยแจ้งไปในไลน์นะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับอ๋อดูครับสวัสดีนะครับวันนี้นะฮะสามสอซ้อมกันเต็มพร้อมเพรียงกันมากนะที่อำเภอตะพานหินนะครับทุกตำบลเลยมานะครับนางรำแต่ละคนโอ้รำสวยมากครับ
ตบมือให้ตัวเองค่ะ